ตั้งแต่คันนั้นเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยกี่คันแล้วพี่
เกินร้อยนะ
ใช่หรอ
ใช่
เกินร้อยเลยเหรอ
ใช่เกินร้อยปีนึงเป็นสิบคันอ่ะมันไม่มีราคากลางดีกว่าอยู่ที่คนจะขายมีของแล้วจะขายเท่าไหร่ดีกว่าเออ
เออ เออ ขายไหมคันนี้
ไม่ขายครับเคยมีคนเอาเงินมาให้ในระดับหนึ่งอ่ะขายไปแล้วเราเราโตมากับตรงเนี้ยไม่รู้จะไปเล่นอะไรอะเนาะ
อืม อืม
เออเพื่อนเราก็อยู่ตรงนี้เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีดีกว่า
คือ สวัสดีครับแฟนๆ Auto Salon ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ให้ดูจากรั้วบ้านก่อนนี่เลยเราจะพามาบุกแอดมินกลุ่ม สองร้อย เอ็กซ์ and Silvia Sport Car Club นี่มีเว็บด้วยนะครับวันนี้ก็คือพี่เบียร์เป็นแอดมินกลุ่มใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นผู้ดูแลเว็บมาก่อนแล้วก็
อืม
มาเปิดเพจใน Facebook มีมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ
โอ้สองพันหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้วโอ้ต้องแสดงว่ามันมีมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็น
ใช่ครับยี่สิบเอ็ดปี
Facebook อีก
ใช่ครับใช่เป็นเว็บเป็น
ก็คือเป็นเว็บเลย
Racing Web ก่อนแล้วก็มีเว็บของตัวเองในพันทาวก็เป็นจดโดเมนชื่อนี้ครับ
อืม อืม อืม
ก็ยังอยู่นะโดเมนก็เข้าไปดูได้
ใช่เพราะผมเคย search เข้าไปก็ยังมีข้อมูลที่พี่เบียร์ยังคอยตอบคนในคลับอยู่ตลอดเวลาชื่อว่าเบียร์
ครับ
สองร้อย เอส เอ็กซ์ เริ่มจาก สองร้อย เอส เอ็กซ์ เลยไหมพี่
ใช่ครับก็เล่นแล้วก็ศึกษามาตลอดยุคเก้าสิบ
ใช่ไหม
ก็ก็เริ่มชอบแล้วแต่เรายังไม่มีโอกาสมีโอกาสในช่วงประมาณปี สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ยเพิ่งเพิ่งเริ่มได้รถมาแล้วเข้ากลุ่มตอนแรกก็เป็นเป็นสมาชิก
อืม เป็นสมาชิกเฉย
ใช่ครับแล้วหลังๆเขาก็ขายรถทิ้งไปแล้วเหลือแต่เรา
อืม <laughs> อ๋อเป็นผู้ตกผู้โดยสารตกค้างที่อยู่ในกลุ่ม
ใช่ครับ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 
ตอนนั้นเห็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นสมัยตั้งแต่พี่เรียนมหาลัยเลยปะ
ใช่ครับตั้งแต่สมัยเรียน
อืมแล้วถ้างั้นตั้งแต่คันนั้นเนี่ย ถึงปัจจุบันเนี่ยกี่คันแล้ว
อ่าที่เป็นรถชื่อตัวเองนะก็น่าจะมีสิบ
หูอันนี้คือแค่ที่ว่าจดเป็นชื่อตัวเองนะ
ใช่
คือไม่รวมกับที่ว่าเหมือนเคยผ่านมือแล้วผ่านแล้วปล่อยปล่อยปล่อยงั้นอีกถ้ารวมรวมถ้ารวมพวกนั้นด้วยอะพี่
อ่าครับครับ ครับครับครับ เกินร้อยนะ
ใช่หรอ
ใช่
เกินร้อยเลยเหรอ
ใช่เกินร้อยปีนึงเป็นสิบคันอ่ะ
โห
เออช่วงมีช่วงช่วงหนึ่งที่มันเพื่อนๆฮิตกันอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วถ้าถามถึงความต่างนะที่พี่เบียร์เล่นอะในสมัยก่อนกับยุคนี้
ฮะ
มัน feel มันต่างกันไหมในการเล่นสองร้อย
feel ต่างกันไหมต่างครับเพราะว่าเอ่อสมัยเราเล่นก็เด็กๆใช่ไหม
อือฮึ
เรียนเงินก็ไม่ได้เยอะ
อ
อะไหล่สืมัยก่อนก็เดินเชียงกงก็เจออะไรเงี้ย
ม อื
สนุกกับการเดินเชียงกงสมัยนู้นเนาะแล้วก็เออเจอ
ม เหมือนได้ค้นหาอะไรไปแล้วอะไรมันยังพอ
แล้วอะไหล่สองร้อยมันเจอทุกซอยสมัยนี้ไม่ต้องเดินครับไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
คือต้องไปตามแหล่งจริงๆใช่ไหม
ก็ อ่าไปแหล่งแล้วก็ประมูล
อืม
ประมูลยาฮูเอาใช่ครับ
คือบางอย่าง
มีเงินก็ซื้อไม่ได้ใช่ครับ
ยังซื้อไม่ได้ต้องรอจังหวะที่ว่ามาจริง
บางบางบางอย่างก็เลิกผลิตไปแล้ว
ๆอืมอันนี้เป็นความต่างในยุคนู้นกับยุคนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราให้พี่เบียร์พาไปดูรถพี่เบียร์ดีกว่า
ครับ ได้ ได้เลยครับ
มามามา มาแล้วเราก็เดินเข้ามาถึงเรียกว่าเป็น garage เล็กๆของพี่เบียร์งั้นผมขอถามก่อนถ้าสมมติวันหนึ่งนะสมมติผมเป็นคนที่ชอบเอ้ยเห็นสองร้อยสวยจังเลยอยากจะได้เนี่ยเราควรดูยังไงสองร้อยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเลยเอาวิธีการเลือกซื้อก่อนเลย
ถ้าเกิดดูง่ายๆอ่ะห้องเครื่องเดิมสีเดิมมันจะดูง่าย
อ่าใช่ไหมอย่างอันนี้ใช่ไหมถ้าถ้าสมมุติว่า
ใช่ถ้าสติ๊กเกอร์ครบๆมันจะดูง่าย
เพราะว่าอันนี้มันคือรถที่ยังไม่เคยทำสีห้องเครื่องมันเลยอาจจะเห็นจุดว่ามันมีถ้ามันโดนตรงไหนมันจะเห็นง่ายถูกไหม
ใช่ครับ ใช่แต่ถ้าเกิดรถเคยทำพ่นห้องเครื่องมาแล้วก็ต้องดูเม็ดอาร์คดูอะไรเงี้ยต้องใช้ความชำนาญนิดนึงตามตะเข็บตามร่องกาวอะไรเงี้ยครับ
ก็คือพื้นฐานนะหลักๆก็คล้ายๆการดูรถมือสองทั่วไป
ทั่วไปใช่ถ้าถ้าถ้าดูง่ายก็คือหารถที่มันคาเดิมๆอย่างเงี้ยดูง่ายครับแต่ว่า
อืม
รถที่เขาอยากจะให้มันใหม่ทั้งคันเขาพ่นห้องสีห้องเครื่องก็ก็ถามว่าดูถ้าเกิดคนเคยเล่นน่ะจะดูออก
ใช่ผมเชื่อว่าถ้าคนที่เคยผ่านรถมือสองมาก่อนอ่ะมันจะดูไม่ได้ยากเท่าไหร่
ใช่เคยผ่านอ่าใช่ครับ ใช่ใช่
มันมันยังใช้พื้นฐานเดียวกัน
ก็ใช่ครับเลขตัวถังเนี่ย
นี่นี่อันนี้
ถ้าถ้าเป็น เจ เอ็น ร้อยก็จะเป็นรถที่เอาเขามาขายในบ้านเราครับรถนำเข้าถูกต้อง
ก็คือออกศูนย์
ศูนย์ใช่ครับ
ใช่เราอาจจะเห็นว่าสองร้อยเครื่องแม่ง เอส อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ หมดเลยแต่จริงๆเครื่องเดิมมันไม่ใช่
ครับ
เอส อาร์ ถูกไหมพี่
อ่าถ้าเป็นรถที่มาขายในบ้านเรามันจะเป็นรถสเปคออสเตรเลียออสเตรเลีย
ออสเตรเลียอ่า
ใช่ก็จะเป็นเครื่อง ซี เอ สิบแปด
อ่าอันนี้คือหน้าตาของมันเครื่อง ซีเอ
ใช่
สิบแปดดี
ใช่ครับ
อี ที ก็คือมีเทอร์โบเหมือนกัน
ใช่ครับเทอร์โบ ใช่ครับ
แต่ที่เป็น เอส อาร์ จะต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม
แปดสิบใช่ครับ
มันจะเป็นสเปคญี่ปุ่น
ใช่ครับใช่
อ่าผมเข้าใจถูกนะ
ใช่ครับนั้นก็จะเป็น เอส อาร์ มาเลย Gen สองนะ
อือฮึ
Gen แรกก็เป็น ซี เอ เหมือนกัน Gen Gen สามก็จะเป็น
คือต้อง เป็นตัว
Minor Change อ่า
อ๋อคือจะมีสองร้อยจะมีสามเจนอีกย่อยๆ
ถ้าถ้าเป็นญี่ปุ่นอ่าสาม Gen ใช่ครับ
อืมอืม
ล่าสุดมีคนวาง K นะ
ใช่เหรอ
รถ drift ใช่
เอาวาง K
วาง K ยี่สิบสี่แล้วก็ใส่เทอร์โบอ่าเป็นเครื่องอ่าใช่ครับ
ก็ เคสี่แล้วก็หันอย่างนี้เอา แล้วก็ต้องไปถ้าอย่างนั้นก็ต้องแปลง
เดี๋ยวนี้มีชุดมีชุด kit นะอเมริกามีชุด kit
อ๋อ
แท่นเครื่องอะไรเงี้ย
มาแล้วพูดถึงเครื่องคันนี้พี่เดิมเลยไหม
เดิมครับมีใส่รอบนอกแต่ว่ามีโปรเจกต์จะทำอยู่แต่ว่ายังไม่ไม่ได้ทำเพราะว่าทำรถลูกค้าอยู่แล้วช่างที่อู่มีคนเดียว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็ต้อง
คือต้องให้รู้ลูกค้าก่อน
ให้ให้ ให้ให้เพื่อนหรือที่มาทำทำก่อนอะไรเงี้ยเราทำเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ถ้าเป็น ซี เอ สิบแปด ในไทยนี่เขามีมาโมกันเยอะไหม
ครับ มีมีหลายคันนะก็สี่ร้อยห้าร้อยม้าได้
สบาย
ใช่
อืมอันนี้คือสิบ
คือสมัยสมัยนี้ของแต่งมัน worldwide แล้ว
อ่าใช่เราบางทีเราอยากได้สเปคนี้เรากดสั่ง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 เข้ามาประกอบ
อ่าง่าย กด ใช่ครับ ลูกสูบก้านอะไรมีทุกอย่างมันก็ตอบมันไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม อืมอ่ะแล้วถ้าพูดถึง ซี เอ เนี่ย ซี เอ สิบแปด กับ เอส อาร์ ยี่สิบ ถ้าไปโมซิ่งส่วนตัวพี่พี่ว่าอันไหนดีกว่ากัน
มันคนละแบบ เอส อาร์ ก็อาจจะได้ torque ได้อะไรเงี้ยแต่พวกนี้มันจะมีรอบ
เรียกว่ามีเสน่ห์คนละแบบมันอยู่มันอยู่ที่คนชอบมากกว่า
อ่าใช่เหมือนเหมือน บี สิบ เหมือน บี สิบหก กับ
B
บี อะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าเหมือนบี เค เสียงอาจจะต่างกัน
ใช่ครับใช่เสียงจะต่าง
อันนี้ก็คือมีรอบนอกก็อาจจะพวกนี้อาจจะ
ก็เป็นชุด kit GReddy head เทอร์โบ GReddy อะไรเงี้ยทำ
อ๋อ
ใส่รอไว้แล้วมี cam ของใช่รอที่จะ
อ๋อนี่มีแคมด้วย
overhaul เครื่อง
ถ้า step สุดท้ายก็อาจจะรื้อมาประกอบ clearance อะไรใหม่นิดหน่อย
ใช่หรือประกอบทำ clearance ใหม่แล้วก็จูนใหม่แค่นั้นนะครับก็ก็ไม่มีอะไร
อืมอันนี้คือมีเป้าหวังไหมว่าเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่
ผมทำรถใช้งานก็สามร้อยอะไรเงี้ยพอแล้วใช่ไม่ได้เค้นมาก
สามร้อยแต่ผม มันก็พอ
พอแล้วในรถ body มันก็ขับดีแล้วมันได้กว่านั้นแต่ว่าเราเราเราแค่นี้ดีกว่า
อือฮึ
ทำทำไว้ใช้
จริงๆมันใช้แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะมันไม่รู้จะไปขับที่ไหนแล้วอาจจะได้แค่ขับบนทางด่วนนิดๆหน่อยๆสนุกสนุกกันชนหน้าอย่างเงี้ยมันคือกันชนของอะไรพี่
ใช่ครับใช่ครับ อ่าครับ ก็เป็น Type สองครับเป็น
คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ใช่
แล้วล้อเป็น
เอส เอสอาร์
เอส เอสอาร์
เอส วัน ซี
เอส วัน
เออ
อ๋อ เอส วัน ซี อันนี้ของพี่เบียร์จะเน้นแบบเตี้ยๆ clean clean ประมาณนั้นมากกว่า
ทรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเป็นคนเสพรถญี่ปุ่นเยอะ <laughs> ใช่ JDM
อ่า อ๋อเราหนัก JDM เลยว่าไง มากันให้พี่เบียร์พาดูภายในหน่อยดีกว่า
เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย
เปิดได้เลยเนาะ ขอดูภายในหน่อยนะครับ
ค่ะเปิดแล้วถามได้เลย
ได้แล้วก็เบาะก็จะเป็น
เป็นเบาะบายครับ
บายอันนี้เป็นบายรุ่นอะไรครับพี่
เอ่อดีโก้ว่าปีกเตี้ย
อันนี้คือแบบเก้าสิบเลยปะ
ใช่ใช่ใช่
คือเน้นตรงรุ่นเน้นตรงปี
ตรงยุคตรงยุคตรงปีแต่งให้มันเป็นยุคของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืมแบบว่าไม่ได้หวือหวามากเนาะเพราะเราใช้งาน
ก็เป็นรถใช้งานใช่ครับไว้ไว้กินกาแฟ
แล้วก็จะมีพวก เกรดเกรดดี้
ใช่ช่องเกจช่องอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็ที่มันได้ใช้งานจริงๆอะเนาะเราเราแต่งเป็นแนวนั้นมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ แอร์เย็นอะไรเงี้ยขับนุ่มๆสบายสบาย
อ๋อ มาครับแล้วเราก็มาดูอีกคันหนึ่งนี่ก็เป็นรถพี่เบียร์อีกหนึ่งคันเหมือนกัน Silvia
เอสสี่
เอส สิบสี่
ใช่
อันนี้เป็นหน้าอะไรครับพี่
หน้าหมูครับ
มินนี่กี่หน้าถ้าสิบ เอส สิบสี่
มีสองหน้าก็คือหน้านี้จะเป็นโฉมแรกแล้วก็เป็น
อือฮึ
Minor Change ก็จะเป็นหน้าเหี่ยว
มันมันต่างกันไงพี่ถ้าเป็นเหี่ยว
เหี่ยวจะไฟเล็กๆแหลมๆใช่น่าจะเป็นแบนใช่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม คือไฟมันจะเล็กกว่า แล้วก็แหลมๆแล้วทำไมถึงเล่นเป็นตัวนี้
โตมากับรถยุคอย่างเงี้ยเห็นแล้วชอบ
อืม
ตอนแรกได้มาคันนี้เขาทำมาเป็นเหี่ยวแล้วเขาให้อุปกรณ์เดิมมาด้วย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ทำกลับ
ทำทำกับ
คันนี้เป็นชุดแต่ง Nismo
Nismo
สอง สองเจ็ดศูนย์ อาร์
ขอถามราคาได้ไหม
ราคาราคามันไม่มีตายตัวดีกว่ามันมันของมันน้อยนะรถมันยุคยุคนั้นมันตัวสอง
อืม
สองเจ็ดศูนย์ อาร์ น่าจะมีไม่กี่คันตามที่รู้ไม่ไม่น่าเกินร้อยคันที่ทาง Nismo ผลิตออกมา
เขาผลิตให้ใช่แล้วว่าจะอยู่ที่ไทยกี่คันก็ไม่รู้ด้วยใช่ไหม
และอะไหล่มันก็จะน้อยใช่ ใช่ครับเอาเอาที่เห็นล่าสุดเนี่ยกันชนหน้าที่ญี่ปุ่นขายอยู่ประมาณ สามแสน เยนถึง สี่แสน เยน
ตีเป็นเงินไทยก็
ก็น่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งวะ
อันนี้คือราคาที่ญี่ปุ่นเลยนะแค่กันชนหน้านะ
กันชนหน้ากันชนหน้านะ ใช่
คือถ้าขับจิ้มไปนี่แบบร้องไห้เลย
มีมี spare อยู่มี spare อยู่
อ๋อมี spare ด้วย
ใช่ครับ
ที่เป็นชุด Nismo เนี่ยมีกันชนหน้า
มีกันชนหน้าสเกิร์ตแล้วก็กันชนหลังแล้วก็หางหลัง
อ๋อ
ฝากระโปรงอันนี้มันไม่ได้ใส่ของของเขา
ไหนขอดูสเกิร์ตข้างๆหน่อยว่าเป็นไงอ๋อก็คือนั่นแหละต่ำลงมาหน่อยแล้วก็มีช่องลมเป็นประมาณนี้แบบให้มันดู
มันจะมีรูอ่ามีรู ใช่ครับ
racing หน่อย
กันชนหลังก็จะเป็นมันจะเหมือน สี่ร้อย อาร์ มันออกมาพร้อมกัน
ก็จะดูแบบไม่ได้หวือหวามากนะใช่
ไม่ได้หวือหวาชุดแต่งสมัยนั้นก็จะเรียบเน้นเรียบๆแล้วก็มีหางหลัง
เน้นเรียบๆอืม หางหลังตัวนี้ก็ด้วย
ใช่ครับ
ถ้ารวมๆทั้งชุดเลย หลายก็โหก็คงหลายแสนแล้วถ้ากันชนหน้าแค่อย่างเดียวก็แสนหนึ่งก็คง
สอง สองแสนก็น่าจะจะน่าจะพอได้น่าจะน่าจะนะถ้าถ้าแท้หมดนะ
น่าจะพอได้ ใช่ อยู่ที่ว่า หาจากไหนด้วยดีกว่าช่วงโคก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนตอนที่ผมหาเนี่ยผมได้รถมาผมก็เริ่มสะสมของนี่คันนี้ผมสิบน่าจะมีสิบสิบสามสิบสี่ปีแล้วเราซื้อมาก่อนจะใส่ไม่ใส่ค่อยว่ากันอีกทีนึง
อะไรเงี้ย อืม อืมล้อก็จะเป็น Nismo
ใช่ จี ที โฟร์
Nismo จี ที โฟร์ อันนี้ก็ราคาขึ้นเหมือนกัน
ก็ขึ้นไหมก็ก็ขึ้นแต่ก็ยังมีผลิตใหม่แต่ผลิตใหม่จะเป็นตัวเลเซอร์
อ่าฮะ
โลโก้นี่เลเซอร์
อืม
อันนี้จะเป็นโลเป็นติ๊กเกอร์
อ๋อ
เป็นของโอโมริ Nismo ตัวโอโมริ
นี่อันนี้ขอขอดูเนี่ยตรงนี้เป็นติ๊กเกอร์
ครับ
คือถ้าผลิตใหม่ปุ๊บมันจะเป็นเหมือน
เป็นเลเซอร์เป็นตัวเจาะแล้ว
เหมือนมันจะ อ่าฮะมันจะบุบเข้าไปหน่อยนึงใช่ไหมแล้วก็เป็นสีสเปคขอบสิบแปด
นะ ใช่ครับ สิบแปด เก้านิ้วออฟยี่สิบสอง
แล้วหลังเท่ากันไหมพี่
เท่ากันครับเท่ากัน
อ๋อใส่หน้าหลังเท่ากันเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วก็เบรกเป็น Endless แล้วช่วงล่างโช้คใช้เป็นของอะไรพี่
โช้คเป็นของ Tein Flex
เทอินแข่งไหมเทอิน
ถ้าคนเบิกใหม่อ่ะไม่แข็ง
อืม
แต่ถ้าซื้อมือสองญี่ปุ่นมาเราไม่รู้ว่าเขาใช้สภาพสภาพไหนอะไรเงี้ย
เซตอะไรมาอ่า อย่างนั้นนะก็
คือส่วนใหญ่ถ้าถ้าได้โช้คมือสองมาผมจะแนะนำให้ไป overhaul
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Tein เขาก็จะมีศูนย์ของเขาเราสามารถรื้อโอเวอร์ฮอนได้อยู่แล้ว
ใช่มีศูนย์ใช่ครับ ใช่ overhaul แล้วก็กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก็ก็ก็นุ่มนะผมผมว่า Tein นุ่มเลยแหละ
อืม
ขับสบายคันนี้เคยจอด
อืม
Auto Salon
ประมาณปีไหนพี่
บนเวทีอ่ะที่คนเยอะๆใช่คันนี้ที่
เอ้าเคยจอดบนเวทีเหรอ
เอ วี อะไรไลลาไลลามาปะที่ออกออกข่าวอ่ะเออโลล่าน่ะคันนี้ครับ
มามาดูกันที่ภายในนะครับพี่อันนี้พวงมาลัย
ก็เป็น เอ ที ซี คลาสสิกยุคเก้าสิบอะไรเงี้ยแล้วก็เกจวัดก็เป็น
อือหือ
Defi หน้าขาวเข้ากับไมค์ขาวของของแต่งอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ก็เป็นไมค์แต่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นความ
อันนี้เป็นไมค์ของอะไรครับพี่
เป็นของ เค เอส ครับเป็นเป็นสำนักแต่ง
อืม
เค เอส ที่ทำไมค์ซิ่งในยุคเก้าสิบน่ะ
อ่าฮะครับ
อ่าเป็นความเร็วสามร้อยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันจะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปด ใช่ไหมส่วนมากรถญี่ปุ่นร้อยแปดสิบ
อ่าแต่รถบ้านเราประมาณสองร้อยหกสิบ
เบาะก็จะเป็นอันนี้ by วอก้า
เอ่อวอก้า ใช่ครับเน้นไว้เดินทางคันนี้
วอก้านี่น่าจะดูนั่งสบาย
ใช่ครับผมตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นั่งสบาย
คันนี้เดี๋ยวปีหน้าจะมีแผนไป ลาว
ขับคันนี้ไปลาวเลย
มีนัดกับเพื่อนนักสี่ห้าคันในตระกูลสองร้อยซินเวียเดี๋ยวกำลังรวมกันอยู่ว่าจะไปกี่คันอะไรเงี้ย
โอ้ อืม สักกี่วันเนี่ยพี่ทริปนี้
ห้าถึงเจ็ดวัน
ห้าถึงเจ็ดวัน
ใช่
มางั้นเดี๋ยวให้พี่เบียร์ดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าว่าคันนี้ได้โมอะไรไปบ้างหรือเปล่า
ได้เลยครับผม
ได้อันนี้ให้พี่เบียร์เปิดเลยพี่ ชืบถ้างั้นคันนี้ เอส อาร์ หลังหัก
ใช่ครับ
อ่าฮะที่เขาเรียก เอส อาร์ หลังหักก็คือตรงนี้ตรงฝาเพลามันจะ
มันท้ายลาดท้ายมันหักลงไป
เนี่ยมันจะหักไปคือถ้าเป็นตัว เอส อาร์ แรกๆหลังมันจะเรียบถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาใหม่แล้วซึ่งจะอยู่ใน
รุ่นรุ่นรุ่นที่หลังหักจะอยู่ใน เอส สิบสี่ กับ เอส สิบห้า
อ่าฮะแล้วมันจะมีนี่ด้วยปะห้าเกียร์หกเกียร์
ใช่ห้าเกียร์ก็จะเป็น เอส สิบสี่
สิบสี่ถ้าเป็นสิบห้าจะเป็นหกเกียร์
เกียร์ใช่ครับ
อ่าคันนี้ทำอะไรบ้างพี่
รอบข้างจะเป็นชุด kit GReddy หมดเลย
อืมก็จะมีพวกเป็น Core ไอ ดีเทอร์โบ
ใช่ชุดเทอร์โบ header
เทอร์โบนี่เป็น
อะไรเงี้ย GReddy ที ดี ศูนย์หก
อ่า ที ดี ศูนย์ หก
L แอล ทู ข้างในเป็นลูก ซี พี แปดสิบเจ็ดเป็น สองพันหนึ่ง
อือฮึ
ประกอบใหม่ แล้ว cam ก็เป็น GReddy เป็น step แรกอะไรเงี้ยครับไว้ใช้งานไม่ไม่ได้
อืม ก็คือ ไม่มีก้านไม่มีข้อยังเป็นของเดิมอยู่
ไม่มีใช่มีเป็นน็อตเป็นน็อตกั้น A อะไรนะเอ
เอ อาร์พี
อาร์พี ใช่ครับเป็นทั้งตัว
อืม แล้วคันนี้ก็คือจูนมา
สี่ร้อยห้าสิบม้า
สี่ร้อยห้าสิบม้า
ที่ บาร์สี่
boost bar สี่อันนี้ใช้กล่องเป็นของอะไรครับพี่
เอฟคอนครับสามจุด
เอฟคอน
สามจุดศูนย์
อืมคือแค่นี้ก็
ก็ก็ขับสนุกแล้วผมใช้คันนี้ขับไปปลาย
ขี่ อ่า
ขับก็ไปทั่วใช่ออกทริปเลย
แบบออกทริปเลย ก็คือไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าถ้าเราทำจบ
ไม่เคย ไม่เคยกินข้าวลิง
ไม่เคย
ไกลๆไม่เคย
ไม่เคยแต่ใกล้
แต่ใกล้ๆก็จะมีปั๊มอะไรรั่วตามอะไร
ๆนิดหน่อย
นิดหน่อยระยะเสน่ห์
เสน่ห์
<laughs> ใครรู้จักอู่ สนิทกับอู่
<laughs> เพราะว่าคนที่เล่นรถ เก้าสิบ อ่ะระดับหนึ่งเขาควรต้องทำใจอ่ะคือถ้าไม่ทำใจแล้วมาเจอรถพังบ่อยๆอ่ะเออ
รถสามสิบปีเนาะเออมันก็มีบ้างแหละ
ถ้าให้พี่เบียร์แนะนำว่าสมมติมีคนอยากเล่นรถ เก้าสิบ อย่างเงี้ยอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่คิดอยากจะเข้ามาในวงการนี้ไหม
เข้ามาก็มีใจก่อนชอบจริงหรือเปล่า
อืมผมว่าต้องใจรักเพราะมันน่าจะเหนื่อยมันไม่ได้เหมือนรถใหม่อ่ะ
ใช่ ถ้าเห็นแบบว่าคนนู้นคนนี้ขับแล้วมาก็เหนื่อยหน่อยศึกษาก่อนว่าอะไรอ่ะมันเราไหวไหม
อ่า
เราได้รถมาในพื้นฐานที่ดีเนี่ยมันก็ จะซ่อมน้อยซื้อแพงหน่อยซ่อมน้อยก็ดีหน่อยอะไรเราก็หาน้อยหน่อยใจรักแบบอยากปั้น
อ่า อ่า อ่า
ก็อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยในการหาของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยู่ที่คนเราชอบดีกว่า
อืม อืมศึกษามาก่อนบ้างสักนิดนึงก็ยังดีแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรไปทางไหนประมาณไหน
อ่าอ่าใช่ครับไม่ ใช่ครับ ซินเวียมันเป็นรถที่ซ่อมที่ไหนก็ได้
มันเป็นเครื่อง เอส อาร์ เนี่ยแหละคือช่างในบ้านเราสุดบางคนเขาก็เคยผ่านมือมาบ้างมัน
ใช่ครับ อะไหล่ก็เยอะ
มันใช่เพราะว่า เอส อาร์ เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในตระกูล
ใช่ครับมีรถตู้รถขับหน้ามีหมดใช่ครับ
สองร้อยไง ใช่รถบ้านอะไรบ้านเราบางทีมันก็มีเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ ขายไหมคันนี้
ไม่ขายครับเคยมีคนเอาเอาเงินมาให้ในระดับหนึ่งอ่ะแต่ว่าเราก็ขายไปแล้วเราเราโตมากับตรงเนี้ยไม่รู้จะไปเล่นอะไรอะเนาะเออเพื่อนเราก็อยู่ตรงนี้เพื่อนเราสมัยนี้ก็เปลี่ยนรถไปหมดแล้วแต่เขาก็ยัง
อืม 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 มันก็คือสั่งเรารู้จักกันมาคือ
อ่าสังคมใช่ครับเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีดีกว่า
อืม
ครับแต่ก่อนขายสองร้อยไปแล้วนะแต่ก็แบบ
อืม
ของมันต้องมีติดบ้านอะ
อืม
ชื่อเราอะเออมันก็ต้องมีใช่ครับใช่ครับ
ผมว่ามันเหมือนเป็นการซื้อความฝันในวัยเด็กอะ
ใช่ครับใช่
ในตอนยุคนั้นบางคนเห็นแล้วแบบชอบพอตอนนี้มันมีกำลังที่เขาจะไหวเขาก็ ต้องจัดเลย
มันน้อยนะมันไม่ได้เดินแบบไปโชว์รูมซื้อได้นะ
ใช่ เออมันหาไม่ได้แล้วต้องจังหวะด้วยของพวกนี้
ครับ จังหวะจริงๆ
ใช่มันอยู่ที่จังหวะ
บางทีแบบโอ้โหเห็นต่อหน้าแล้วซื้อไม่ได้ <laughs> โดนตัดหน้าอะไรเงี้ยใช่
อืม โดนตัดหน้าไม่ทันผมถามอย่างอย่างพวกตระกูลซินเวียเนี่ย
ครับ
มันมีแบบอะไหล่อะไรที่แบบคิดว่าไม่น่าจะแพงแต่แพงไหมแบบอะไหล่เดิมๆอะ
คิ้วกระจกหน้า
พวกเนี้ย
พวกคิ้วพวกคิ้วต่างๆเนี่ยจะแพง
แล้วมันเป็นของที่มันเสื่อมสภาพด้วยไงใช่ไหม
ใช่สมัยก่อนซื้อกัน สามพัน สี่พัน
อืม
ก็เหมือนรถใหม่ทั่วไป
อ่า
ตอนนี้ต้องมีเกือบ สองหมื่น
แค่เส้นนี้ฮะ
ใช่ครับ
คือ
อย่างคิ้วกระจกหลังของ เอส สิบสาม เงี้ยฮะ
อืม
ไม่มีผลิตแล้ว
อืม
ล่าสุดซื้อกัน ห้าหมื่น นะ
โอ้
ห้าหมื่น บาทนะคิ้วนะ
แค่คิวนะ
คือเท่าไหร่ก็ต้องซื้ออ่ะเพราะว่ามันไม่มีอ่ะ
ไม่งั้นก็นั่นน่ะทนขับน้ำรั่วกัน
เออ ใช่ครับ ใช่ใช่
สนิมกินเลย
ใช่ครับ
ก็เลือกเอาว่าจะทนหรือไม่ทน
นั่นแหละของพวกพวกรายละเอียดพวกนี้คือถ้าทำรถเก่ามันก็ต้องเก็บให้หมดอเมริกาก็น่าจะเริ่มทำทดแทนมาบ้างแล้ว
ใช่เพราะว่าผมเห็น เก้าสิบบางรุ่นบางรุ่นนะเขาเริ่มมีผลิตตัวนี้มาเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ใช่เพราะมันหายาก
มันแทบจะประสบปัญหากันเกือบทุกรุ่นแหละที่เป็นรถเก่าอ่ะ
ใช่ครับ
พวกเนี้ย
อย่างอย่าง อาร์ สามสองก็ก็เริ่มผลิต
แพง
reproduct ใหม่หมดแล้ว
อืมเพราะว่าคน
คนเล่นเยอะอะเนาะใช่
นิยมกันมากเขาก็ต้องมี support กันบ้างแหละ
รถรถมันมีมูลค่าเนาะนี่กระจกหูช้างอะไรเงี้ยพวกยางขอบกระจกหูช้างที่ที่สามเหลี่ยมอะไรเงี้ย
อืม อืม
นึกออก
เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
นั่นแหละคู่หนึ่งห้าหมื่น
โอ้โห นี่ไล่ๆไปแค่ค่ายางนี่ไม่รู้กี่หมื่นแล้วนะถ้าสมมติต้องเปลี่ยนจริงๆอ่ะ
รอบคันก็ประมาณประมาณสองแสน
โอ้โห จุกเลย
ก็คนซื้อรถมาบอกว่า คิ้วยางเท่าไหร่บอกประมาณสองแสนนะครับถ้ารอบคันเลยนะครบๆนะตกใจกันหมดอะ
อืม อืม อ่า ใช่
รถพี่เลยไม่กล้าจอดข้างนอกเลยจอดในร่ม
อืมอ่าเพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นข้อแนะนำด้วยถ้าเป็นรถอย่างเงี้ยแนะนำให้จอดในร่มเพราะว่าถ้า
ใช่อย่าไปตากแดดมาก
ตากแดดแล้วไอ้พวกนี้มีปัญหา
โอ้โห
มันจะซวยในวันหลัง
ใช่ครับ
ดู
คอนโซลด้วยอะไรเงี้ยคอนโซลก็ไม่มีเบิกแล้วถ้าถ้าเกิดคอนโซลเราแตกหรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็หายากแหละ
เท่าไหร่ประมาณถ้าตอนนี้แบบ
มันมันไม่มีราคากลางดีกว่าอยู่ที่คนจะขายมีของแล้วจะขายเท่าไหร่ดีกว่าเออ
อ่า เออ สิบสี่จบไปแต่พี่เบียร์ยังใจรักในนิสสันอยู่
ใจรักใช่
อันนี้คือนิสสันเซฟิโร่
ใช่ครับเซฟิโร่
เอสามหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันมายังไงคันนี้
อะไหล่มันใช้ด้วยกันได้ครับแล้วก็ตอนแรกจะ ไป เล่นรถ drift ทำ body สองร้อยก็ตอนนั้นสองร้อยยังสี่ห้าแสนก็ยังโอเคนะ
อ่ายังพอรับได้แต่ตอน
แต่พอตอนนี้มันไม่ได้แล้ว
มันไม่กล้า drift ละ
ก็ใช่ก็ต้องหนีมาเป็นรถประมาณเซฟิโร่แต่เซฟิโร่ตอนนี้ก็ขึ้นอีกนะ
อ๋อคือเซฟิโร่เนี่ยพื้นฐานมัน
ใช่ ขับหลัง
คล้ายๆคล้ายๆกับสองร้อยเลยป่ะพี่
เกือบเหมือนแต่ว่าแต่อะไหล่ทุกอย่างช่วงล่างใส่ด้วยกันได้หมดเนี่ยค้ำหน้าก็ของสองร้อยก็ไปใส่
ก็ใส่ได้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่ครับเป๊ะเลย
ฐานตรงนี้คือเหมือนกันเลย
เนี่ยก็คือระยะระยะถึงถึงห้องไหนละพอดีเลยเห็นปะ
ตรงเนี้ย อ่าคือตรงเนี้ยเหมือนสองร้อยเด้เลย
สาม เป๊ะเลยใช่ครับ
กันชนหน้า
เป็น ที บี โอ รอบคัน
แล้วไฟหน้านี่เป็นไฟ
ไฟหน้าก็เป็นตัวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยฮะ
คือคันนี้จะทำไว้เซ็ต drift
drift ซ้อมซ้อมไม่ได้แข่งนะซ้อมแบบเล่นกับเพื่อนก็
อ่า
ในกลุ่มเพื่อนทำไว้ประมาณ สามสี่ คันทำสไตล์อย่างเงี้ย
อ๋อ
เตี้ยๆแล้วก็มา drift เหมือนเหมือนญี่ปุ่นเราเราอินกับญี่ปุ่นเยอะ
อ่าแบบกะว่าลงเขาเลย
ไปญี่ปุ่น อ่าไปญี่ปุ่นก็จะเจอรถอย่างสไตล์อย่างเงี้ย drift เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็อยากมีภาพอย่างนั้นในเมืองไทยบ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม อ่ะแล้วถ้าผมถามหน่อยสมมติผมอยากจะ drift อ่ะอยากจะ drift กับพวกพี่เบียร์เนี่ย
อ่า
สมมติผมซื้อเซฟิโร่มาคันหนึ่ง
ครับ
การจะทำรถ drift เนี่ยเอาแบบว่าพอ drift ได้เราไม่ต้องมืออาชีพเอาแบบนี้เล่นๆอ่ะ
อันนี้เครื่องก็ไม่ได้แรงมากนะคือเครื่องเดิมก็ได้แล้วมีคลัตช์ชุดหนึ่งระบบระบายความร้อนดีๆหน่อยแล้วก็
แล้วก็ช่วงหนักไปหนักช่วงล่างไหมพี่รถ drift
ช่วงล่างจริงๆไม่ต้องเลยนะคือเราเรา drift เล่นเราไม่ได้แข่งอ่า
อ่าเราอ่าอ่าอ่า
ก็มี limited ชุดหนึ่งดีๆแค่นั้นแหละแล้วก็โช้คก็
อ่า
set set ให้เข้ากับเราอ่ะเออแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม เพราะว่า drift หลักๆก็ควรต้องมีเต็ดแหละใช่ไหมเต็ดเต็ดสำคัญต้องควรต้องมีเต็ด
ใช่ครับ ไปดูรถญี่ปุ่นเขาเซ็ตนี่เปิดห้องเครื่องมาไม่มีอย่างนี้นะเดิมเลยนะ
อ่า แบบรถวัยรุ่นญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่าใช่เขาไม่ได้หนักเหมือนรถบ้านเรานะ
เขาแค่ว่ามันพอขับได้แล้วเขาก็สาดไปเลย
มีเต็ดมีเต็ดเขาก็ drift แล้วอ่ะเออใช่
อ๋อ วันนึงอยากจะลอง drift ก็เต็ดคลัตช์ผมว่าเต็ดคลัตช์
ใช่ครับ เผื่อจะมีเขาเปิดรุ่นมือใหม่อะไรเงี้ยเราจะได้ไปลงได้
อ่าไปลงขำๆหาประสบการณ์เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าเซฟิโร่ก็ราคายังพอได้อยู่
ใช่ใช่ครับ ใช่ ไม่ไม่ข้ามแสนก็ยังซื้อได้อยู่ฮะ
ใช่แล้วก็บางทีอ่ะฟุกๆอาจจะได้เครื่องโมมาหน่อยก็เราก็ฟุกไป
ใช่ อ่าครับมีเทอร์โบมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมมาแล้วเดี๋ยวมาดูที่ล้อหน่อย
ครับ
อันนี้เป็นล้ออะไรครับพี่
ล้อของเอ่อยี่ห้อ ซี เอส ที Diamond Camber ล้อยุคเก้าสิบ
อันนี้คือเก้าสิบเลยเนาะ
นะฮะใช่ที่เขาผลิตมาสำหรับยุคนั้นรถ drift จะใส่ตัวนี้เยอะ
อันนี้ก็จะเป็นขอบสิบหก
สิบหก ครับ ว่าง แปด ออฟลบสิบสี่
อ๋อคือรถพี่เบียร์ส่วนมากเนี่ยอย่างสองร้อยนั้นก็สิบเอ้ยสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
จะจะเล็กกว่าชาวบ้านที่เขาใส่กันหน่อยนึง
นี่นี่ นี่เริ่มมาสิบห้าแล้วนะ
จะหนักไปสิบห้าเลยเหรอ
<laughs> ค่อยๆลดทีละทีละนิ้ว
อ๋อคือแฟชั่นเดี๋ยวนี้เทรนที่ญี่ปุ่น
ใช่เทรนญี่ปุ่นเขาจะมาล้อเล็กๆกันอะไรเงี้ย
ล้อล้อเล็กๆ fitment สวยๆเตี้ยๆแตนๆไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
พวกนิสสันด้วยทรงรถแม่งจะยาวๆเนาะแล้วมันจะ
ใช่ครับโอ้บ้านเขาโหดกว่าเราเยอะ
หมอบมาเลยอะฝั่งเขาอะ
เราเราเราอยู่แถวรามอินทราเราได้ประมาณนี้
อ๋อภายในเป็นยังไงพี่
อะไรก็ใส่ bucket seat ข้างนึงตรง
อ๋อนี่เป็นบาย
บลายตรงเซต้าเซต้าหนึ่งใช่
เซเซต้าหนึ่งใช่ไหมใช่เซต้าหนึ่งก็จะเก่าพวงมาลัยแล้วก็นี่มีปรับ boost Perfect B
หลังม่วง ก็มีปรับ boost มีทั่วไปอุปกรณ์รถเทอร์โบอะครับ ที่ต้องจำเป็นใช่
ใช่ที่มันต้องใช้เพราะว่าอย่างเทอร์โบไม่มีปรับ boost ก็แย่
ใช่ครับ
มันต้องมันต้องมีมันต้องใช้แหละ
เราต้องเอาไว้คุม
สมมุติว่าผมอะอยากมีสองร้อยคันหนึ่งอยากจะจัดสภาพให้มันสวยๆอย่างนี้เลย
ก็มาคุยกันก่อน
ให้พี่เบียร์ดูแลได้
ใช่มามาเช็คมาคุยมาอะไรก่อนได้
เพราะว่าพี่เบียร์ก็มี มีอู่มีอู่สีมีอะไรรองรับอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีรุ่นน้องทำบ้างก็บางทีเรางานเยอะ คือปีหนึ่งเรารับคันสองคันอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะพวกนี้มันเป็นงานที่ต้องละเอียดใช้เวลา
งานใช่ครับแล้วก็ช่างช่างก็ติดหน่อยบ้างติดแหละ
อืมใช่เราต้องมาคุยกันให้เข้าใจคุยให้เข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าอยากประมาณไหน
ใช่ครับเพราะ เพราะเส้นสายเส้นสายรถแต่ละคันน่ะแต่ละอู่ทำออกมามันก็จะแตกต่างกัน
จริงๆเข้าไปถามพี่ๆในกลุ่มก็ได้เขาก็จะมี
ใน Facebook ก็
สองร้อย เอส เอ็กซ์
อ่าน Silvia Sport Car Club Thailand
and Silvia Sport Club อ่า Sport Car Club ก็ไป search ได้
อ่าแล้วก็คือหลังๆจะไม่ค่อยได้รับคนเข้ามาเพราะว่าสแปมเยอะอะไร
อ๋อ บางทีพวกเข้ามาแชร์นู่นแชร์นี่อะไร
<laughs> ก็เลยใช่ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า add ไปแล้วไม่รับหรืออะไรก็ inbox มาได้
อ่า inbox หาเฟซพี่เบียร์ส่วนตัวก็คือเบียร์
สองร้อยภาษาไทยหมดเลย
สองร้อยเอสเอ็กซ์ภาษาไทยหมดเลยนะเบียร์ภาษาไทยเว้นวรรคสองก็สองงสองเลยสองร้อยเอส
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ็กซ์ ประมาณนั้นผมเห็นพี่เบียร์ไปโตเกียวออโต้ซาลอนด้วย
ใช่
ผมถามหน่อยความบรรยากาศเนี่ยที่นู่นมันต่างกับที่นี่ไหม
งานเขามีแค่สามวันไปเนี่ย ก็ต้องเก็บให้มากที่สุดเพราะว่าการเดินทางอะไรมันไม่ได้แบบง่ายเหมือนที่บ้านเราอะ
อ่าอย่างบ้านเราแค่นี้เองขับรถไปนิดเดียวก็ถึงแต่
ใช่ครับ กว่าจะต้องเข้างานได้นี่เดินประมาณสามกิโล
อ๋อโอ้โอ้ผมเคยเห็นบรรยากาศอยู่มันจะเป็นเหมือนทางเดินยาวๆอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ โอ้แล้วคนแน่นเยอะมากเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเขา มาดูใช่
อ๋อคือคนเยอะมากเลยใช่ไหมที่นู่นเป็นบรรยากาศที่พี่เบียร์เคยไปสัมผัสก็เดี๋ยวปีนี้เขาจะไปอีกก็สมมติใครอยากเห็นว่าบรรยากาศเป็นไงไปดูที่เฟซพี่เบียร์ได้เลยเบียร์สองร้อย
เยอะครับ เยอะ ใช่ ได้ ได้ครับ
เอส เอ็กซ์ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เบียร์มากเลยผมนะครับที่ให้
ครับผม ได้ครับ ยินดีครับ
โอกาสเปิดบ้านมาให้ดูโอ้โหเรียกว่าเป็นคลังแสงเลยคือใครอยากรู้เรื่องราวหรือว่าอยากรู้ปรึกษาปัญหาอะไรเนี่ยปรึกษาพี่เบียร์ได้พอให้คำแนะนำอยากจะทำรถก็ส่งให้พี่เบียร์ทำก็ได้
ได้ ได้ แนะนำได้ที่ไหนอะไรยังไงอยู่ตรงไหนต่างจังหวัดมีก็แนะนำเพื่อนๆเยอะในกลุ่มอะไรเงี้ยฮะ
แนะนำได้ อือฮึ
ช่วยๆกัน
ได้ก็
วงการมันจะได้เนาะดี
ใช่มันก็จะขับเคลื่อนกันไปผลักดันกันไปก็ใครยังไงติดต่อพี่เบียร์ได้ครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับ
subscribe ให้ Bangkok Auto Salon ด้วยนะครับไว้มีโอกาสหน้าเราจะพาไปดูอะไรใหม่ๆแน่นอนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ